ก็เพราะว่านิเทศศาสตร์นะคะ เปิดโอกาสให้น้องๆนะคะ ได้ทำงานในหลาย ๆ สาขาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตลาดการประชาสัมพันธ์นะคะ
ใช่ค่ะ และอีกทั้งนะคะ ยังได้ร่วมงานกับบริษัทชั้นนำช่อง สาม ช่องวันค่ะ
เพราะว่าเรียนโลจิสติกไม่ตกงานค่ะ ใครที่อยากทำงานในคลังเป็นผู้บริหารหรือว่า influ ก็ได้ สามารถเป็นไลฟ์สดหรือว่าทำงานเบื้องหลังของโลจิสก็ได้ค่ะ
วิทยาลัยเรานะครับ มีห้อง mock up จำลองนะครับ ในการปฏิบัติการจริง เช่น ห้อง mock up เครื่องบินนะครับ หรือว่าห้องบาร์ห้องโรงห้องโรงแรมนะครับทำงานจริงหลังฝึกงานด้วยเลยครับ คือทุกคนจบไปแล้วมีงานทำแน่นอนครับ
วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับเราจะสอนเกี่ยวกับ anatomy กายวิภาคศาสตร์ biomechanics หรือว่าชีวกลศาสตร์นะครับ ถ้าเกิดน้องๆอยากรู้ น้องๆต้องมาเรียนที่สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาวิทยาเขตนครปฐมครับ
เอ่อวิทยาลัยการเมืองและการปกครองนะคะ จะมีอยู่สามคณะค่ะ ก็จะเป็นนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ แล้วก็รัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ ส่วนรัฐประศาสนศาสตร์ก็จะแบ่งอีกสองสาขาค่ะ ก็จะเป็นปกครองส่วนท้องถิ่นกับบริหารงานตำรวจค่ะ ถ้าน้องๆสนใจก็มาสมัครกันได้นะคะ มาสมัครกันเยอะๆนะคะ